ความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ องค์แห่งพระอินทร์3ประการ มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง องค์แห่งพระอินทร์3ประการในประการแรกก็คือ พระอินทร์นั้นจะ เพียบพร้อมอยู่ด้วย ความสุข อย่างสูงสุด นั่นก็คือ ก่อนที่จะไปเป็นพระอินทร์ ก็ได้ทำบุญสุนทานไว้มาก แล้วก็ไปเสวยผลบุญเป็นพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ ก็มีความสุขอย่างสูงสุดกว่าเทวดาทั้งหลาย ในประการที่สอง องค์แห่งพระอินทร์ ก็คือเป็น จอมแห่ง เทพเจ้า พบเห็นเทวดาเข้าแล้วเนี่ย ก็จะยกย่อง เทวดาที่ไปพบเห็น ให้มีความรื่นเริงบันเทิงใจอย่างยิ่ง ก็คือให้กำลังใจนั่นเองถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน องค์แห่งพระอินทร์ในข้อที่สามก็คือ ไม่ให้เกิดความ เบื่อหน่ายในทิพยสมบัติ ก็คือพระอินทร์จะไม่เบื่อหน่ายใน ทิพยสมบัติที่ตนเองได้รับ นั่นก็ เปรียบเทียบ องค์ประกอบด้วยสมบัติสามประการ ของ คนทั้งหลายอีกว่า คือในประการแรกเนี่ย เป็นผู้ ที่มีความยินดี มี สุข อันเกิดจากความสงัดอย่างยอดเยี่ยมโดยส่วนเดียว ก็คือยิ่ง มีความสงัด โดยการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เป็นส่วนที่ดีโดยส่วนเดียว ก็คือความสงบนั้นเป็นความสุขอย่างยิ่ง ในประการที่สองก็คือ ประคองใจให้ มีความเบิกบานไม่ ขี้เกียจขี้ค้าน สงบระงับใน กุศลทั้งหลาย ให้เกิดความรื่นเริง มีความขยันหมั่นเพียร พยายามบำเพ็ญ กุศลธรรมทั้งหลายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ในประการที่สาม ไม่เกิดความเบื่อหน่ายใน เรือนอันว่างเปล่า นั่นก็คือ ความสงัดนั่นเอง บ้านเรือนยิ่งมีความสงัดยิ่งดี เพราะว่าความเงียบสงัดนั่นแหละ จะทำให้เกิด กุศลธรรมทั้งหลาย ทำให้เกิดสมาธิทั้งหลายขึ้นในใจของเรา เป็นการทำกุศลนั่นเอง นี่เป็นข้อเปรียบเทียบระหว่าง พระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และมาเปรียบเทียบ การอยู่ในเหย้าในเรือนของคนทั้งหลายว่า ยิ่งอยู่ใน เรือนที่สงบ เรือนที่มีความสงบยิ่งมีความสุขนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร